นี่เป็นเซเว่นที่อยู่แทบจะกลางเมืองอุตรดิตถ์นะครับ อยู่ตรงตลาดสด เทศบาล3อะเนาะ อยู่แถวแถว ติดกับร้านทองโชควิวัฒน์3นะครับนะ เป็นเซเว่นที่เซเว่นแรกของอุตรดิตถ์เลยนะ ตอนแรกเขาอยู่ตรงทองไพจิตรเนาะ หลังจากทองไพจิตร โรงหนังยุบปุ๊บเขาก็ เปิดตรงนั้นนะครับ ข้างทองไพจิตรนะ แล้วก็ย้ายมานี่เนาะ เปิดตรงนั้นโอ้โหเป็น10 ปีนะครับ แล้วก็ย้ายมานี่ ถ้าใครเป็นคนอุตรดิตถ์ก็จะใช้บริการที่นี่ นะครับ เพราะว่าเป็นเซเว่นแรกๆเลยทีเดียวนะครับ พนักงานยังเป็นคนเดิมอยู่เลย เป็น generation แรกอยู่เลย สำหรับเซเว่นสาขานี้ และนี่ก็คือก๋วยจั๊บปากแดง เฮ้ย ก๋วยจั๊บปากแดง
เย็นแล้วไม่ค่อยแดงซะแล้ว
พักๆหลังไม่ค่อยแดงครับปาก
อ่า
แต่อร่อยนะครับว่า
เหนื่อยซะแล้ว
ถูกด้วย30 บาท ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ปีนี้71
โอ้โห71ท่านผู้ชมอ่ะมาช่วยกันอุดหนุนนะครับสำหรับก๋วยจั๊บปากแดงเนาะปากกะวนเวียนอยู่แถวในเมืองนี่แหละ ขาย 30 บาทเองครับ
อืม
ถูกมาก หน้าเซเว่นเนี่ยมาตอนสัก4 โมงเย็นเนาะ4 โมงเย็นมาจอดหน้าเซเว่น
ก็
ก็มาดู
เอออืมนั่นแหละ
ประมาณนี้ นี่ครับเซเว่นอุตรดิตถ์นะครับเซเว่นแรกเลยนะสาขาแรกครับย้ายมานี่ โอเคนะครับไปก่อนนะครับ โออุตรดิตถ์ครับแล้วเจอกันนะครับ จังหวัดที่ร้านทองเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับอุตรดิตถ์